หลังจากพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร หลวงปู่ขาวอนาลโยเสร็จสิ้น หลวงปู่ลีถาวโร ได้ออกธุดงค์จาริกกรรมฐาน กับพระอาจารย์พระและสหธรรมิกมากมาย เช่น ได้เข้าศึกษากับครูบาอาจารย์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นอีกหลายองค์ เช่น หลวงปู่เทศเทศลังสี วัดหินหมากเป้ง พระโพธิญาณเถระ หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง หลวงปู่จวนกุลเชษโถ วัดภูคอก และธุดงค์สร้างวัดตามที่ต่างๆ จนได้มาช่วยงานหลวงปู่จันทา และหลวงปู่อ่ำที่จังหวัดพิจิตร และธุดงค์เรื่อยมา จนได้มาจำวัดยังวัดป่าหนองทับเรือแห่งนี้ การออกธุดงค์ หลวงปู่เป็นพระผู้รักความวิเวก ธุดงค์ผ่านป่าเขาหลายจังหวัด เพื่อฝึกความอดทนและลดละความยึดมั่น พุทธศักราช 2520 ถึง 2526 จำพรรษาที่วัดถ้ำกองเพล ปีพุทธศักราช
วันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน
2549 จำพรรษา
พ.
วัดป่าเขาน้อย
ศ.
ตำบลวังทรายพูน
2474มาโดย
อำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตร
นายชาลีจดจำ ท่านเกิดในครอบครัวชาวนา
ปีพุทธศักราช 2550 จำพรรษา
ผู้มีวิถีชีวิตเรียบง่าย
วัดสันติวรยาน บ้านวังชนาง ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมา ท่านออกเดินธุดงค์จนมาปักกลดจำพรรษาในพื้นที่ บ้านหนองทับเรือ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เมื่อปีพ.ศ. 2551 และได้เริ่มสร้างวัดป่าหนองทับเรือ เป็นฐานธรรมสุดท้ายของท่าน ที่นี่กลายเป็นสถานที่ภาวนาอันสงบวิเวก และเป็นที่พึ่งทางใจ แก่ศรัทธาญาติโยมทั้งใกล้และไกล จนถึงปัจจุบัน หลวงปู่ลีถาวโร ละสังขารอย่างสงบ ณ วัดป่าหนองทับเรือ วันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เวลา 13:25 น.องค์หลวงปู่ท่านสถิตมั่นคงในพระพุทธศาสนา รวมทั้งสิ้น 47 พรรษา 11 เดือน 12 วัน สิริอายุ 106 ปี ท่ามกลางความอาลัยรักของศิษยานุศิษย์และผู้เคารพศรัทธาทั้งหลาย ตลอดชีวิตในสมณเพศ ท่านดำรงตนด้วยศีลาจาริวัตรอันงดงาม เมตตาสั่งสอนญาติโยม สงเคราะห์โลกและอนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นร่มโพธิ์ร่มธรรมของชาวพุทธ ตราบจนวาระสุดท้ายนี้